ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้ คลิปเสียงของพระอาจารย์ไพฑูรย์อนุตตโร นะมาให้ฟังอีกเช่นเคย คนเราถ้ารู้จักบุญคุณว่า สิ่งทั้งหลายให้อะไรแก่เราแล้วเราก็ควรจะให้ตอบแทนแก่สิ่งนั้นบ้าง พระท่านเรียกว่าเป็นคนดีเป็นคนใช้ได้ โลกเรานี้ถ้ามนุษย์ทั้งหลายรู้จักรับในเวลาควรรับ และรู้จักให้ในเวลาที่ควรให้ก็นับว่า ช่วยกันสร้างความสุขความเจริญแก่สังคมของมนุษย์โดยแท้เช่น พี่น้องทั้งหลายมาอยู่ร่วมกันในที่นี้ เราได้รับอะไรบ้าง ที่เป็นความสุขความเจริญ เราก็ควรช่วยเหลือกันบำรุงช่วยกันรักษาให้สิ่งนั้นอยู่ในสภาพเรียบร้อยดีงาม หลักเกณฑ์เป็นอยู่อย่างนี้ เป็นหลักเกณฑ์สำคัญประการที่หนึ่งพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายท่านรับอะไรจากใคร แล้วท่านไม่อยู่เฉยๆ ท่านต้องตอบแทนต้องให้แก่เขา ตามสมควรแก่ฐานะ วันนั้นพระองค์ได้ไปฉันอาหารที่บ้านเจ้าของสวนดอกไม้ เมื่อฉันเสร็จแล้วพระองค์ก็นึกว่า ควรที่จะทำอะไรให้แก่เขาบ้าง แต่ว่าพระพุทธเจ้าไม่มีเงินทองเป็นเจ้าของ ไม่มีสิ่งที่เป็นวัตถุ พระองค์มีเพียงธรรมคำสอนที่มีอยู่ในพระองค์ พระองค์ก็จะแจกธรรม ให้แก่คนเหล่านั้น ได้ฟังธรรมกัน เพราะความจริงการให้ธรรมนั้นประเสริฐกว่าการให้วัตถุ เพราะว่าคนเราเนี่ยจะดีจะก้าวหน้า จะมีความเจริญด้วยประการทั้งปวงนั้น โดยต้องอาศัยความรู้ในทางธรรมก่อน ถ้าไม่มีความรู้ในทางธรรมเราจะดีงามขึ้นได้อย่างไร การ ให้ธรรมจึงเป็นการช่วยให้เราก้าวหน้า ช่วยให้คนมีความสุขมีความเจริญ มีความเอ่อเป็นคนดีเป็นคนเรียบร้อยขึ้น พระพุทธเจ้าท่านจึงท่านจึงทรงตรัสไว้ว่า สัพพทานังธัมมทานังชินาติ การให้ทานคำสอนเป็นการ ให้ที่ชนะทั้งปวง ชนะสิ่งอื่นทั้งหมด เราให้สิ่งอื่นมากมายเท่าใดก็ยังไม่ประเสริฐแต่ถ้าให้คำสอน แนะนำตักเตือนกันแล้ว นับว่าเป็นการที่ ปานเป็นการให้ที่ประเสริฐแท้พระพุทธเจ้าท่านจึงมีคำสอนสำหรับที่จะแจกให้ภายหลัง จากฉันอาหารแล้วพระองค์ก็ถือเป็นธรรมเนียมว่าต้องแจกคือการแสดงธรรมนั้น ไม่ต้องร้องขอ ไม่ต้องมีกฎไม่มีกัณฑ์เทศน์ ไม่ต้องมีอะไรทั้งนั้นเป็นหน้าที่ของพระองค์ที่จะต้องตอบแทนแก่ชาวบ้าน กับข้าวนั้นเป็นอาหารทางกาย แต่ธรรมเป็นอาหารทางใจ อาหารทางใจก็ได้แก่ธรรมอันเป็นคำสอนในทางศาสนาเช่น ในขณะนี้พี่น้องทั้งหลายญาติโยมมานั่งประชุมกันเพื่อฟังคำสอน ก็เท่ากับว่าพี่น้องญาติโยม มารับอาหารทางด้านจิตใจ รับเข้าไปทางหูแล้วก็ไปรู้ที่ใจเวลาที่กลับบ้านก็เอากลับไปด้วย เอาไปถึงบ้านแล้วไปนั่งคิดนั่งตรองดูว่า ตัวเรานี้มันมีอะไรดีบ้าง มันมีอะไรเสียบ้าง ถ้ารู้ว่าตัวเรานี้นี่นั้นมีอะไรที่ดีรักษามันไว้ ถ้าเห็นว่าตัวเรานี้มีอะไรที่เสียก็เอามัน ไปทิ้งซะอย่าเก็บเอาไว้กับเนื้อกับตัวเพราะถ้าเก็บของเสียเอาไว้กับตัวมันมีแต่เรื่องยุ่ง แต่ถ้าเก็บของดีเอาไว้ กับตัวมันไม่มีเรื่องยุ่ง เรามารับ อาหารทางใจในรูปอย่างนี้แล้ว ถ้าหากว่าเรารับด้วยความตั้งใจก็เพลิดเพลินกับเสียงท่านพูด ให้เราฟังแต่ถ้ารับ ไม่ตั้งใจนั่งง่วงไปเสีย ก็ไม่ได้เรื่องอะไรกลับไปถึงบ้านเขาถามว่าเออพระท่านเทศเรื่องอะไรบ้างก็ไม่รู้ เพราะไปนั่งหลับเท่านั้นเองอย่างนี้ก็ไม่ได้สาระไม่ได้แก่นสาร ดังนั้นถ้าเรามานั่งรับ ต้องรับจริงๆรับให้ได้ประโยชน์ วันนั้นก็เหมือนกันพระพุทธเจ้าท่าน พอฉันเสร็จพระองค์ก็เรียกเจ้าของ ทานมานั่งประชุมกัน เมื่อพร้อมหน้ากันแล้วพระองค์ก็จะเทศให้ฟังพระพุทธเจ้า ของเรานั้นเวลาที่จะเทศให้ใครฟังเนี่ยพระองค์ต้องตรวจดูเสียก่อน เหมือนกับหมอที่รักษาโรค ถ้าสมมุติว่าเราเจ็บไข้ได้ป่วยก่อนที่หมอจะรักษานั้นอาหารเหล่านั้นหมอก็จะต้องถามเสียก่อนกินข้าวได้ได้ไหมนอนหลับดีไหมปวดตรงไหนท้องผูกไหมหรือว่าเป็นอะไร เอ่อหมอถามหลายเรื่องบางคนรำคาญหมอเอ่อถามห้าวถามหาว่าจู้จี้จุกจิกเอ่อ ความจริงหมอไม่ได้จู้จี้จุกจิกหรอกโยม อะไรเขาถามให้ละเอียด เพื่อ ให้รู้ว่าเรานี้เป็นโรคอะไรกันแน่ แล้วจะได้หายาที่เหมาะสมกับโรคที่เราเป็น อืม โรคอันเกิดขึ้นในชีวิตของมนุษย์ของเรานั้นมีอยู่สองอย่าง ขอให้ญาติโยมทั้งหลายจำไว้ว่าคือโรคทางกายอย่างหนึ่งโรคทางใจอย่างหนึ่ง โรคทางกายนั้นคือโรคที่เกิดทางร่างกายเช่นปวดหัวปวดท้องเอ่อกินอาหารเข้าไปแล้วมันก็อึดอัดแน่นท้องหรือว่าเป็นโรคผิวหนังโรคอะไรเหล่านี้เป็นโรคทางกายโรคทางร่างกาย นั้น ไม่สู้เอ่อจะลำบากเดือดร้อนอะไรในสมัยนี้ เพราะมีหมอมากโรงพยาบาลก็มากถ้า ใครเกิดโรคทางร่างกายขึ้นก็รีบไปหาหมอเออโรคมันไม่ทันลุกลามอาจจะรักษาให้รวดเร็วหายได้แต่ถ้าปล่อย ให้โรคเกิดโรคนั้นรักษามันก็อาจจะสิ้นเปลือง ทางเงินทองเพราะฉะนั้นญาติโยมไม่ควรที่จะประมาท ในเวลาใดที่เกิดโรคทาง กายขึ้น อย่าชักช้า แม้เป็นเพียงแค่นิดเดียวก็ควรจะไปหาหมอ แต่ว่าโรคทางร่างกายนี้บางคนไม่เป็นเพราะร่างกายแข็งแรงกินอาหารดี บาง คนบางคนเป็นโรคทางร่างกายแต่ว่าเป็นโรคทางใจ โรคทางใจใน นั้นได้แก่อะไร ก็ได้แก่ความคิดชั่วๆที่มันเกิดขึ้นในใจของเรานั่นเองเช่นโรคอยากโรคโกรธ โรคหลง โรคริษยาโรค ครังแกรังแกคน คนนั้นคนนี้กลางค่ำกลางคืนก็ไม่หลับไม่นอนเที่ยวไปลักล้วงตัดช่อง ย่องเบา ตัดหัวคนด่าคนบ้างหนีมันก็เป็น โรคทางใจนะ ต่อความยาวสาวความยืด อย่างนั้นเออ มันเป็นโรคทั้งนั้นเออคนเราเป็นโรคทางใจนี้ลำบากคุณโยมทั้งหลาย พี่น้องทั้งหลายญาติโยมทั้งหลายก็เหมือนกันไม่ใช่ว่าจะแกล้ง แกล้งว่า บางคน ก็อาจจะเป็นโรคอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้เออถ้าสมมุติว่า เออใครมาบอกว่าคุณน่ะเป็นโรคใจนะเราชักจะไม่ชอบเสียแล้ว หาว่าเราแกล้งว่าเรา แต่เป็นความจริงไม่ควรที่จะโกรธเขา เออเพราะว่าคนเราเรื่องของตัวไม่รู้ไปรู้เรื่องของคนอื่นมากมายหลายเรื่อง นะ ถ้ามีใครมาสะกิดบอกว่าคุณเป็นโรคนั้นเป็นโรคนี้เราควรที่จะขอบใจเขาเออเมื่อเขา เมื่อขอบใจเขาแล้วนี่ก็ควรหันมามอง ดูตัว ดูดูตัวของเราเองว่ามันเป็นเหมือนกับที่เขาว่าไหมเออถ้ารู้สึกว่าเรา เออไม่เป็น อย่างที่เขาว่าอย่าชักช้าควรรีบไปหาหมอหายาเออก็คือทำ เออธรรมะโอสถหรือ ธรรมะทางใจหายได้ญาติโยมทั้งหลายวันนี้ก็คงจะพอแค่นี้ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายที่เข้ามาฟัง ก็จงตั้งอกตั้งใจ เรียนรู้นะเพื่อที่จะเข้าใจ อย่างถ่องแท้ ก็ขอเจริญพรญาติโยมผู้ที่เข้ามาฟังในคลิปนี้ก็ขอให้อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสมบัติเดี๋ยว สมดั่งใจหมายทุกประการ รอชมคลิปต่อไป